สวัสดีค่ะ สวัสดีน้ำเช้าคือเก่าค่ะพี่น้องวันนี้เข้าสวนค่ะ อากาศดี ช่วงนี้เดือนธันวาค่ะ <laughs> หนาวค่ะ แต่ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นติดลบบ่กี่มื้อ มื้อนี้ก็เลยจะมาลงกามหัวหอม หอมหัวใหญ่สีแดงกับสีขาวค่ะ ก็ปลูกข้ามปีค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ข้ามปีค่ะ เพราะว่าพวกหอมพวกกระเทียมพวกนี้เพิ่นจะอยู่รอดหน้าหนาวนะคะ ถึงจะหนาวขนาดไหนเพิ่นก็รอดนะคะ เพราะว่าทดสอบแล้วปีกายนะคะ ว่าเอากระเทียมกับหัวหอมปลูกแต่เนิ่นแล้วเพิ่นจะหัวใหญ่กว่ากัน แล้วก็เพิ่นจะอยู่รอดเพิ่นมีโอกาสที่ว่าจะมีการเจริญเติบโตได้ ได้ดีกว่าเฮาปลูกปีหน้าค่ะ ก็มาผู้เดียวคือเก่าค่ะ อากาศหนาวใส่หมวกใส่เสื้ออยู่ประมาณห้าหกตัวค่ะ เสื้อกันหนาว ก็ลงหัวหอมไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะอาจจะมาลงต่อค่ะ เหลืออีกอยู่ประมาณถุงหนึ่งค่ะ ซื้อมาสองถุง จริงๆแล้วถุงเดียวก็พอค่ะเพราะได้หลายค่อนข้างที่จะได้เยอะค่ะ จะให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่า วันนี้เราปลูกไปได้ขนาดไหนฮอดใจแล้วนะคะโอ้ย อากาศดีค่ะ จริงๆแล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ ดีค่ะ จะได้เข้าสวนก็ได้เข้าสวนเดบโดนะคะ พี่น้องก็ประมาณพอช่วงเข้าสวนประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงมากที่สุดก็คือสามชั่วโมงค่ะ ก็ต้องแลนคือเก่าค่ะ ไปรับผู้บ่าวเลิกเรียนคือเก่าค่ะ ค่ะมาแม่น่าจะให้เบิ่งว่ามันหน่อยไม่ลง ลงอ่า หัวหอมหอมหัวแดง อ่าปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องมากมากเรื่อง <laughs> ปลูกบ่บ่ยากค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งนะคะเด้ออันนี้คือแถวนี้คือเราปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกเรียบร้อยค่ะ ปลูกที่กันหน่อยหน่อยหนึ่ง อันนี้หอม นี่ค่ะ หอมแดงเรา หอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวขาวแต่ว่าสีแดง สีแดงนี่ดีดีกว่าสีขาวนะคะ ปีนี้ก็เลยลงทั้งสีแดงและสีขาว อันนี้ค่ะ คือเจาะรู เจาะรูนิดๆไว้ เห็นไหมคะ เนี่ยเจาะรูนิดๆนิดๆไว้ นี่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือลงไปแล้วสีขาว อันไหนลงสีขาวจะจะไม่เห็นแน่นะคะ อันนี้คือหัวใหญ่มาก ก็คือเอามาจิ้มไว้ค่ะ หัวในหัวใหญ่มาลง อันนี้คือผักกาด ผักกาดผัด ผักกาดที่เอาไปผัดต้มจับฉ่าย เขาเรียกว่าผักกาดอะไรแม่น้อยลืมค่ะ อันนี้กระเทียมของเรานะคะ กระเทียมออกงอกงามสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มเริ่มแล้ว อันนี้คือเดือนธันวา อันนี้ลงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ลงไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกานั่นคือลงไว้ตั้งแต่ต้นต้นเดือนปลายปลายเดือนตุลาเข้าเดือนพฤศจิกาค่ะนั่นก็กระเทียม กระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นหมดนี่ก็กินบ่หมดค่ะพี่น้อง ปลูกอย่างนี่ปลูกหลายนี่กินเพราะอย่างเพื่อ <laughs> เพื่อดองและแบ่งปันค่ะ เพื่อดองและแบ่งปันค่ะบ่ได้กินคนเดียวนะคะ กินคนเดียวบ่หมดค่ะ เพราะว่า อ่า มันมันหลายไป อันนี้แค่สวนแรก สวนหนึ่งก็ปลูกค่ะ สวนหนึ่งก็ปลูกเงา คู่เงาเหมือนกันเงาแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าสวนแรกอาจจะเฮ็ดแค่เป็นกระเทียมโทนค่ะ อันนี้คือ เฮ็ดไว้จะเป็นหัวใหญ่กีบใหญ่บ่ก็บ่แน่ใจค่ะ ถ้าเบิ่งกันค่ะ บรรยากาศสวนเข้าสวนคนเดียวเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนก ตรงนั้นเต็นท์น้ำฝนตกน้ำไหลค่ะ ฝนตกน้ำไหลว่าสันคลองน้ำ ปลูกบ่ยากค่ะ อันนี้คือแม่พันธุ์หัวพันธุ์เพิ่นค่ะ มันจะหัวเล็กกระจิ้วหนึ่งค่ะ เพราะว่าแม่น้อยทำรูไว้แล้วก็แค่เสียบ เสียบไปให้เม็ดแล้วก็กบแบบนี้ค่ะ บ่ยากค่ะพี่น้องปลูกไม่ปลูกง่ายๆค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เราปลูกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่า พวกนี้เพิ่นใช้เวลานานค่ะ เก็บอีกทีหนึ่งก็คือ ช่วงเดือนตุลาปีหน้า นี่ค่ะ ก็คือถ้าลงพวกหัวหอมกระเทียมนะคะ เราก็หมดโอกาสที่จะปลูกอย่างอื่น แต่แม่น้อยก็คิดว่าไอ้พวกที่มันมีช่องว่างเนี่ยจะปลูก จะลงแครอทให้หมดค่ะ ก็คือว่าพื้นที่จะไม่ให้ว่างเปล่านะคะ เราจะลงให้หมดค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ ง่ายๆ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายๆเฮ็ดแค่หมูเอาไม้เสียบหูไว้เพราะว่าเฮ็ดคูไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่ขุดมันแล้ว ตั้งแต่ขุดมันแล้วมันน่ะก็มาเฮ็ดคูถิ่มไว้ค่ะสามสี่คูอันนั้นคือกบขี้มูลขี้ทะ ขี้งัวค่ะ กบขี้งัวไว้แล้ว อันนี้ก็กบขี้งัวค่ะ แต่วันนี้เรามาเราจะมาเก็บ leeks แล้วก็สิมาเบิ่ง ผักกระจอกกระแยะ เก็บกระหล่ำดอกด้วย เข้าสวนผู้เดียวค่ะพี่น้อง ปลูกผักกันต่อค่ะ แดดก็ลงแล้วเห็นบ่เนี่ย อันนี้คือแดดช่วงเช้านะคะ อันนี้แดดสิบโมงเช้าสิบโมงครึ่งค่ะ มันอยู่ปลายต้นไม้เนี่ยเห็นบ่ มันจะบ่ขึ้นสูงนะแดดหน้าหนาวมันจะบ่ขึ้นสูงนะคะ มันจะลงต่ำ อ่าเฉลียงมาแล้วลงมาลงตรงช่วงต้นไม้นะคะ แถบต้นไม้น่ะ ก็คือลงตกมืด มื้อเช้าเนี่ยแดดแดดขึ้นประมาณเก้าโมง เห็นสว่างสว่างสวัยท้องฟ้าสีนี้ก็คือตอน เก้าโมงก็ยังมืดอยู่นะคะเก้าโมงกว่ากับสิบโมงค่ะ บรรยากาศรอบสวนคนเดียวอีกเจ้าค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ